ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสร้างเครื่องคิดเลขโดย Java เรียกว่า Simple Calculator โดยใช้ ไอ ดี อี นะ ไอ ดี อี ที่เรียกว่า NetBeans ไอ ดี อี ก็ย่อมาจาก Integrated Development Environment ซึ่งก็คือตัวที่ใช้เขียนโปรแกรม Java นั่นเอง ซึ่งตัว NetBeans เนี่ยเป็น NetBeans แปดจุดศูนย์จุดสอง สำหรับ NetBeans แปด อันเนี้ยสามารถเขียนได้ทั้งภาษา Java ภาษา C แล้วก็ภาษา พี เอช พี อื่นๆ หลายตัว แต่ว่าตัวที่เราเลือกดาวน์โหลดมาก็เป็นเฉพาะใช้ของ Java เท่านั้น อ่าแล้วก็จะขึ้นหน้าจอ Start Page ก็คือหน้าจอเริ่มต้น อ่าขั้นแรกเราดูหน้าต่างด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราเคยสร้างขึ้น ที่เราเคยสร้างขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ไฟล์ New Project หรือคลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้ เลือกที่ Java แล้วก็ Java Application ซึ่งเราจะทำการเขียนโปรแกรมใช้งานกันจริงๆ บน Java คลิก Next หน้าจอนี้ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์แล้วก็ Simple Calculator ติ๊ก Create Main Class ออก ตำแหน่งที่เก็บไฟล์ก็อยู่ที่ Java Program ขณะนี้เราก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่ง คลิกที่ Source Package นะที่ Source Package เนี่ย คลิกขวาเลือก New แล้วก็เลือก JFrame นะฮะเป็น Simple Calculator หรือจะใครจะ Calculator เฉยๆก็ได้ เราก็จะได้หน้าจอนี้นะบางคนก็ได้หน้าจอนี้ อันนี้แท็บนี้ก็คือแท็บที่เป็น source code นั่นเองนะจะเห็นว่ามันจะมี source code ขึ้นมาเริ่มต้นมาให้เรา Public Simple Calculator ก็เป็นเครื่องคิดเลขนั่นเอง แล้วก็เป็นหน้าดีไซน์ หน้าดีไซน์ก็เป็นหน้าคล้ายๆกับ Windows Form นั่นเอง ทางด้านนี้ด้านดู palette ทางด้านก็จะเป็นพวก Swing Component ทั้งหลายนะ Swing Component ก็คือส่วนประกอบของ Swing ที่เราจะใช้เขียนเป็นเรื่องในรูปแบบของ Windows Application Windows Application ก็คือโปรแกรมประยุกต์บน Windows นั่นเอง เรามาดู Swing Container Swing Container ก็คือตัว Container ที่ใช้บรรจุองค์ประกอบอื่นๆนะที่เป็น Container Container ก็คือตัวหลักๆที่ใช้เก็บองค์ประกอบอื่นๆนั่นเอง ก็มี Panel นะ Split Panel Scroll Panel Toolbar ก็คือองค์ประกอบใน Windows คลิกลบเพื่อยุบมันลงไป Swing Control Control ก็เป็นพวก Button พวก Label Button ก็คือปุ่ม Label ก็คือตัวอักษรเวลาจะจะพิมพ์ข้อความอะไร มี checkbox มี Radio Button อ่ะเรามาดูทางด้านนี้ ถ้าเกิดเราจะสร้างเครื่องคิดเลข ขั้นแรกก็ต้องหาตัวนี้มาก่อนหน้าปัดคือ Panel ทำหน้าปัด Windows หน้าปัดเครื่องคิดเลข ขยายตามความเหมาะสม อันนี้ก็คือหน้าปัด ต่อไปเครื่องคิดเลขก็ต้องมีช่องที่สำหรับแสดงตัวเลขในการคำนวณ ก็มาที่ Control Swing Control เลือก Text Field ลากเข้ามาวางนะปรับขนาดตามความเหมาะสม ก็ดูวัดระยะให้เหมาะสมซ้ายขวา ดูที่ว่าขนาดตัวอักษรเหมาะไหม พอเราคลิกไปบนเนี้ย ก็มันก็จะมี property ตรงนี้
จ้ารับโทรศัพท์หน่อย
ก็ใน property เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ที่สำหรับเป็นคุณสมบัติของไอ้ตัว text field ตัวนี้ เรามาดู property ของมัน สมมติว่าตัวนี้เราต้องการเปลี่ยนขนาดกรอบใหม่แล้วมาเลือกมาที่ border border อันนี้ ก็คลิกตรงตรงนี้เพื่อเปลี่ยนขนาด อันนี้ก็คือ border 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 ก็คือกรอบนั่นเอง ต้องการกรอบแบบไหนก็เลือก ในที่นี้เลือก Edge Shade Border วิธีที่เราจะลองเช็คดูว่าถูกต้องหรือต้องการตามความต้องการก็ลองรันดู การรันก็คลิกที่ปุ่มนี้นะหรือมาที่ปุ่มนี้ก็ได้ ก็บอกอันนี้เป็น main class ใช่ไหมเราก็โอเคไปก่อน รอสักครู่นะมันก็จะได้กรอบขึ้นมาหนึ่งกรอบนะอันนี้ก็คือ text field ที่ใช้สำหรับใส่ตัวเลขนั่นเอง ใน text field เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัวอักษรเห็นชัดๆก็เปลี่ยนขนาดตัวอักษรขนาดตัวอักษรก็เป็นฟอนต์เลือกดูที่ฟอนต์ฟอนต์คลิกนะสมมติว่าเลือกเป็น ที เอช สารบัญขนาด สิบแปด หนา คลิกโอเค หนาพอไหม ไม่พอ เปลี่ยนใหม่ ที เอช สารบัญเอา Times Roman ดีกว่า ชัดเจนดี คลิกโอเค เอาละตัวเลขชัดเจน ที่เขียนว่า JTextField ก็คือ text ที่ปรากฏบนหน้าจอนั่นเอง ตรง JTextField นี่เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ อยู่ตรงนี้ สมมติ JText เฉยๆนะคลิกปั๊บก็จะเป็น JText การการวางตัวอักษรนะ horizontal alignment ก็คือ left right อ่าสมมติเราต้องการ left ซ้าย right ขวา ให้มันอยู่ทางด้านนี้เพราะเครื่องคิดเลขมันเวลาเลขตัวเลขมันแสดงด้านหลังขึ้นไปข้างหน้าใช่ไหมอ่ะโอเค ตามนี้อ่ะต่อไปสร้างปุ่มครับ ก็เลือกมาที่ button เลือกมาสร้างตามใจชอบ อันนั้นเป็นเครื่องคิดเลข ดังนั้นก็ต้องมีปุ่มตัวเลขทำการสร้างปุ่มตัวเลข ปรับขนาดให้เหมาะสมก่อน สมมติต้องการตรงนี้แล้วอ่ะจะทำการเลือก property ของมัน เอาตัวอักษรเป็นแบบไหน เลือกให้เหมาะๆตรงนี้เลย เอาเป็นแบบเหมือนกันก็คือ เป็น Times Roman ตัว T ขนาดสัก แปดเหมาะไหมหนา เลือกตัวอักษร text ธรรมดามันจะเป็น J button เนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็ พอเราเปลี่ยนขนาดตัวเลขมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่น สมมติเป็นเลขหนึ่ง นะเลขหนึ่ง นะสีสามารถเปลี่ยนได้ ฟอนต์ฟอนต์ไปที่ฟอนต์ก่อนโอเคเปลี่ยนฟอนต์แล้ว สีสีสี color background border กรอบก็คือกรอบของปุ่มนั่นเอง สมมติเราจะปุ่มมีสามมิติ ลองรันดู นะนี่ก็คือปุ่ม หรือเราจะใช้วิธีคลิกขวาแล้ว edit text text ก็ได้ใส่เลขเข้าไป นะ นะเราอาจจะมีเลือก property แยกต่างหากก็ได้ จะชัด foreground ก็คือสีมันนั่นเอง นะไอ้ที่เป็นตัวเลขก็คือหมายเลขของสี สมมุติว่าเราต้องการเป็นสีน้ำเงินเข้ม คลิกโอเค นะเราก็จะได้ตัวอักษรที่เป็นสีน้ำเงินเข้ม สิ่งที่เราสร้างขึ้นมันก็จะเกิด ปรากฏการณ์ตรงนี้นะ มีตอนนี้มีอุปกรณ์ก็มี component ก็มีมี text field มี button หนึ่ง ที่ง่ายๆ copy Ctrl C Ctrl V นะสอง สามนะปรับขนาดให้เท่าๆกันนะ ตัวเลข นั้นก็หนึ่งสองสาม Ctrl V อุ้ย ถ้าเราดับเบิลคลิกปั๊บมันจะขึ้น ไปหน้าซอส แล้วเปลี่ยนเป็นหน้าดีไซน์ซะ ปรับขนาดปรับตำแหน่งให้ถูกต้อง นะทำเช่นนี้จนครบเก้าปุ่ม ตัวนี้ก็เปลี่ยน edit text ก็เป็นสอง นะ edit text เป็นสาม ทำจนครบเก้าปุ่ม กด Ctrl V วางไปเรื่อยๆชื่อของปุ่มมันจะไล่ตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะเราก็เรียงพยายามเรียงให้ตรงกับมันนั่นเอง วางไปเรื่อยๆ Ctrl V เปลี่ยนชื่อปุ่ม ต่อไปก็เป็นปุ่ม ทศนิยม นะทศนิยมจุด ปุ่ม ปุ่มบวกลบ เป็นบวกทับลบ นะบวกทับลบนี่ มันอักษรใหญ่เกินไป ก็ edit text ให้มันเล็กลงหน่อยนึง property คลิกขวา property ตัวอักษรเล็กลงนิดนึง ไม่เป็นไร เอาเท่าเดิมนี่แหละ แล้วก็ ย้ายมาตรงนี้ก็ได้ หรือมาตรงนี้ ให้มันเป็นปุ่มใหญ่ ต่อไปก็เครื่องเครื่องเครื่องหมายการคำนวณ เครื่องหมายการคำนวณก็ บวกลบคูณหารนั่นเอง เอาเอาตามนี้ บวกลบ ปุ่มครบแล้ว มีอะไรอีก ปุ่มเท่ากับ ตรงนี้เป็นปุ่มอะไรดี ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเคลียร์ก็น่าจะใหญ่ๆเนาะ อ่า เอางี้ ปุ่มเลขศูนย์นี่ใหญ่กว่าเขาหน่อย ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเคลียร์ไว้ตรงไหนดี ปุ่มเคลียร์ เพราะปุ่มนี้มันเป็นปุ่มใหญ่แล้ว แบ่งในคนละครึ่ง เพื่อความเหมาะสม ปรับขนาดนี้เป็นเครื่องคิดเลขของเราเองนั้น สามารถทำยังไงก็ได้ นะ เคลียร์ C L E A R ใหญ่ไปลดให้เล็กลง property โอเค ชัดเจน นะ ลองรันดู นะนะได้เครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เราเขียน ตรงเฟรมเนี่ย เขียนชื่อใหม่ดีกว่า ปึ๊บอ่า เป็นอะไรดี มันมีไม่มีชื่อใช่ไหม title มีไหมนี่ พิมพ์ title ว่า my calculator นะอันนี้ต้องคลิกที่คลิกที่ คลิกที่ตัว panel ก่อนนะ หน้าปัด นะ my calculator ตรงนี้ โอเค ลองรันดู นะก็จะมี my calculator ปรากฏขึ้นตรงนี้ นะ นะอันนี้เป็น JText พิมพ์ข้อความได้ นะพิมพ์ข้อความได้ก็ผิดใช่ไหม ก็ทำการปรับ ปรับตัว text field นี้ใหม่ เราก็ไปเขียนว่า ไปแก้ไขว่า ไม่ให้มันแก้ไขตัวเลขได้ หา property ของมัน edit นี้ <coughs> ต้อง ต้อง disable นะ editable นี่แปลว่า ไม่เอาไม่แก้ไข เอาติ๊กมันออก ไม่ให้แก้ไข edit ก็คือแก้ไขไม่ได้นั่นเอง ติ๊กออก นะทีนี้ตัวเลขตรงนี้ก็แก้ไขไม่ได้แล้ว นะกดยังไงก็แก้ไขไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ได้เครื่องคิดเลขเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ สำหรับตรงนี้เนี่ยแก้ไขชื่อมันหน่อย นะ ตั้งชื่อปุ่มให้มันใหม่ นะ change variable name นะอันนี้เป็น plus plus อันนี้ก็เป็น minus minus อันนี้ก็เป็น multiply multiply แปลว่าคูณ อันนี้ก็ divide อันนี้ก็ positive negative ตัวเลขบวกลบ post แล้วก็นี้ อุ้ย อันนี้มัน edit text equal equal ไว้ว่าเท่ากับ equal เสร็จแล้วเราลองรันดูนะครับ เราก็จะได้เครื่องคิดเลขมาตัวแล้ว แต่เรายังไม่สามารถคีย์อะไรได้ นะ ขั้นแรกก็ทำตรงนี้ให้เข้าคล่องก่อน ที่เราเผื่อพื้นที่ไว้ตรงนี้ไว้นี่ก็เพราะว่า เราสามารถปรับได้ใหม่ นะ เราเห็นว่าเครื่องคิดเลขเราน่าจะมีขนาดนี้ก็พอ ก็ปรับมัน เท่านั้นเอง เราก็ได้เครื่องคิดเลขสวยงามมาหนึ่งตัว เรามาสรุป นะ calculator ทำอะไรมั่ง ก็ทำการ ติดตั้ง NetBeans สร้างโปรเจกต์ใหม่ New Project ตั้งชื่อโปรเจกต์ คลิก Main Class ออก คลิกขวา Source Package New JFrame นะ แล้วตั้งชื่อ เลือก Panel ลากลงมาใช้งาน นักศึกษาก็ เรียงลำดับตามนี้ เลือกปุ่ม นะเลือกปุ่มเข้ามานะปรับ property ให้เหมาะสม คัดลอกปุ่มให้ครบ และตั้งชื่อปุ่มให้มันนะ plus minus นะ multiply divide post next ทศนิยมหรือ decimal นะผลลัพธ์เท่ากับปุ่มเคลียร์ จอแสดงผลอ่า จอแสดงผลเรายังไม่ได้ทำจอแสดงผลตั้งชื่อเป็น display ครับ display ปุ่มทศนิยม decimal decimal ทำการเซฟโปรเจกต์ก่อน อ๋อ มันเซฟให้อยู่แล้วนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการเพย์มันจะเซฟให้อยู่แล้ว นะไม่ นะเราก็จะได้เครื่องคิดเลขตามที่เราต้องการ นะสำหรับใน ตอนแรกก็ หยุดแค่นี้ก่อน